สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลเบอีกเช่นเดิมนะครับ อยู่ที่บริษัท Isuzu นครหลวงนะครับ สาขาคลองสิบธัญบุรีนะครับ เดี๋ยววันนี้เซเบจะพามาชมรถสวยๆข้างหลังคันนี้อีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จะเป็นเกรดไหนรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเซเบจะพาไปเจาะลึกกับรถด้านหลังคันนี้ได้เลยครับผม สำหรับรถรุ่นนี้นะครับที่เซลเบียกำลังพามารับชมนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสองพัน บาทครับลูกค้า สีที่เซเบียกำลังพามารีวิวอยู่เป็นสีขาวมุกนะครับ ก็ราคาจะบวกเพิ่ม เจ็ดพัน บาทนะครับ สำหรับตัวดีไซน์กระจังหน้านะครับ ก็เป็นกระจังหน้าแบบดีไซน์แบบใหม่แบบนี้นะครับ มีเพิ่มตัวรังผึ้งนะครับ ระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับ มีไฟ daylight อยู่ในโคมนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ให้นะครับ ฝากระโปรงหน้ามีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ครับ เล่นลวดลายแบบว่าลายเส้นนะ ก็เพิ่มความดุดันดูเท่นะครับ ขับดูอารมณ์ดูโฉบเฉี่ยวนะครับ เป็นแบบนี้เลย สำหรับตัวล้อครับ จะเป็นล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วแบบนี้ครับ เอ่อ นี่แบบนี้เลย เป็นลายใหม่นะครับ Bridgestone นะครับ ก็ จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวสัญลักษณ์โลโก้ Highlander เรามีให้นะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ ในเกรดยกสูงนะครับ ตัวจับประตูสีโครเมียมนะครับ เดี๋ยวเซเบพารับชมด้านหลังกันบ้างแล้วกันครับ ว่ามีการแตกต่างจากตัวโฉม สองพันยี่สิบสาม ยังไงบ้างนะครับ สำหรับตัวการดีไซน์ตัวไฟท้ายนะครับ มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นลายแบบว่า ไฟ แอล อี ดี สาม ชั้นแบบนี้นะครับ เวลาส่องสว่างกลางคืนก็จะสวยงามไปอีกแบบนะก็จะมองว่าเป็นรถโฉม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ฝากระโปรงท้ายครับ มีการเปลี่ยนลวดลายครับ เล่นลวดลายคล้ายๆ แบบว่าลายเส้นนะครับ ก็จะดูดูแบบดูมีมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้เกรด Z แบบนี้นะครับ มีกันชนท้ายมาให้จากโรงงานเป็นแบบนี้นะครับ สีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ มีแถมกระบะไรเดอร์ให้ แล้วก็มีตัวแถมตัว ระบบล็อกฝาท้ายให้ด้วยนะครับสำหรับออกรถที่บริษัท Isuzu นครหลวงเราแถมให้ทุกคันเลยนะครับ เดี๋ยวเซเบจะพาไปรับชมภายในบ้างแล้วกันครับ ว่าความสวยงามในตัวของเกรด Z นะครับว่า สวยงามแบบไหนบ้างนะครับ สำหรับพวงมาลัยครับ เป็นพวงมาลัยแบบดีไซน์ใหม่ครับ พวงมาลัยหุ้มหนังในตัวของเกรด Z นะครับ มีตัวปรับ multifunction มาให้นะครับ ตัวปรับสวิตช์ หน้าจอนะครับ cruise control หน้าจอ แล้วก็ตัวปรับระดับต่างๆ เกี่ยวกับระบบหน้าจอ แอล อี ดี เรามีให้นะครับ หน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับ ก็จะแตกต่างจากตัวโฉมของ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะหน้าจอ ใหญ่กว่าเดิม แล้วก็ใช้งานได้มากได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็ สามารถบอกเอ่อการใช้งานได้ดีกว่าเดิมก็คือมีการบอกระยะองศาการเอียงของตัวรถนะครับ ว่ารถเราเอียงเท่าไหร่อะไรยังไง เรามีบอกให้ที่หน้าจอเลยนะครับ วัสดุตัวคอนโซลหุ้มหนังให้แบบนี้นะครับ มีให้นะครับสวยงามมากนะครับ แล้วก็ตัวก้านปัดน้ำฝนเองครับ ก็เป็นเหมือนตัวตัวท็อปเลยนะครับ อยู่ใน built-in อยู่ในก้านเดียวกันนะครับ เรือนไมล์หน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลแบบนี้ครับ ก็จะเหมือนในตัวของเกรดตัวท็อปเลย ตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไปก็จะได้เป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบนี้นะครับ แถมตัวกล้องบันทึกภาพเราให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเพดานนะครับ เราเปลี่ยนเอ่อถ้าเป็นตัวโฉม สองพันยี่สิบสาม ครับ ก็จะเป็นตัวสี เทาธรรมดา แต่ว่าตัวตั้งแต่ชัวร์ยี่สิบสี่ ครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำแบบนี้เหมือนตัว X Series เลยนะครับ ก็จะเพิ่มอารมณ์ดุดันครับกลางคืนก็ดูสวยงามนะครับ เกรดในตัวของตัวเบาะครับ เป็นเบาะหนังจากโรงงานนะครับ เป็นเบาะเทคโนโลยี Coolmax เหมือนเดิมครับ แต่ว่าเปลี่ยนดีไซน์ลวดลายแบบใหม่นะครับ ก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งในเกรดของ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ manual เนาะหก speed ลงเกียร์ถอยหลังครับ เป็น gen เจ็ดเกียร์นะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ส่วนตัวพัดลมแอร์อะไรทุกอย่างก็คือยังเหมือนเดิมอยู่ครับ แล้วก็หลักๆที่สำคัญก็จะเปลี่ยนระบบตัว ชาร์จ ยู เอส บี เป็น Type C แล้วนะครับ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็เป็นระบบใหม่เนาะ สำหรับตัวประตูด้านข้างนะครับ ก็เป็นกระจกปรับไฟฟ้าเนาะแล้วก็สามารถมีตัวพับกระจกไฟฟ้าด้วยในเกรด Z ขึ้นมานะครับ ก็จะมีให้เนาะแผงประตูนะครับ ก็เปลี่ยนลวดลายดีไซน์ใหม่คล้ายๆเกล็ดปลาครับ ก็จะดูอารมณ์มีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับตัว กุญแจครับกุญแจเป็นกุญแจรีโมทสองดอกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกรด Z เนาะต้องบอกก่อนว่ามีตัวกันขโมยให้นะครับ ตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไป แต่ว่าถ้าเกรด L จะไม่มีให้นะครับ เดี๋ยวเซไปพาไปรับชมด้านหลังกันบ้างแล้วกันครับ สำหรับด้านหลังครับก็เป็นเบาะหนังมาให้แบบนี้เลยนะครับ ก็จะ สะดวกสบายนะครับ ต่อการนั่งเนาะนั่งสบายกว้างกว่าเดิมครับ แล้วก็มีตัวแอร์หลังให้แบบนี้ครับ มีตัวชาร์จ ยู เอส บี เป็นระบบ Type C ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่า จัดหนักจัดเต็มนะครับ ก็จะจะเหมือนในตัวของเกรด Z เลยสำหรับลูกค้าที่ว่าอยากประหยัดงบประมาณในการออกรถนะครับ ก็ออกรถหลักหมื่นนะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถทัก inbox มาคุยกับสอบถามกับเซลเบียร์ได้เลยนะครับ ก็ขอฝากช่องทางติดต่อไว้นิดนึงแล้วกันครับสำหรับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด หก สอง นะครับ สายด่วนเซลเบียร์ สามารถโทรมาสอบถามกันได้นะครับ ขอฝากช่องทางเพจไว้นิดนึงแล้วกันครับ ช่องทางแฟนเพจของเซเบียครับ ก็พิมพ์ภาษาไทยคำว่า ISUZU คลองสิบปทุมธานีเซลเบียครับ สามารถเข้าไปกดติดตามกดไลค์มาคอมเมนต์กันได้เนอะเซเบียมีรถสวยๆรีวิวทุกให้ทุกวัน แล้วก็มีแคมเปญต่างๆ สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้ครับ สำหรับช่องทาง TikTok ครับ สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้เนาะพิมพ์คำว่าภาษาไทยครับ ISUZU เซลเบียร์จัดให้ครับก็สามารถเข้าไปกดชมได้มีรถสวยๆมาอัปเดตให้ทุกวันเลยสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่าอยากให้เซเบียรีวิวรุ่นไหนอะไรยังไงครับก็สามารถทัก inbox มากันได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ สำหรับช่องทาง YouTube ครับลูกค้าพิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่า Isuzu Sale Beer ครับสามารถเข้าไปกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เซเบียด้วยกันเซเบียมีคลิปอัปเดตให้ทุกอาทิตย์เลยรีวิวรถสวยๆนะครับหรือว่าอยากให้เซเบียรีวิวรุ่นไหนอะไรยังไงก็สามารถทักมา inbox กันได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาเลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับสำหรับช่องทาง Google นะครับพิมพ์ ภาษาไทยนะครับคำว่า Isuzu คลองสิบธัญบุรีปทุมธานีนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดรถใหม่หรือว่าจะเป็นแคมเปญข่าวสารต่างๆครับเกี่ยวกับการเข้าสู่บริการหรือว่าแคมเปญรถนะครับหรือว่าจะซื้ออารมณ์อะไรก็สามารถทักมาคุยกันได้นะเซเบียยินดีให้คำปรึกษาสู้ทุกคันดันทุกเคสก็สามารถทักมาคุยกันได้แล้วกันครับ สำหรับวันนี้นะครับเซเบียก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้ากันครับสวัสดีครับ